ครับสวัสดีครับมาดูนะครับก็มาถึงเรื่องอะไรครับ เรื่องพหุนาม นะครับพหุนามเราพูดถึงเอกนามมาพอสมควรแล้วนะครับไล่ตั้งแต่เลขยกกำลังมานะครับเข้าใจเลขยกกำลังเบื้องต้นก่อน นะครับแล้วก็มาเรื่องเอกนาม นะครับคราวนี้มาเรื่อง polynomial หรือพหุนามนะครับ หมายถึงนิพจน์ที่สามารถเขียนในรูปเอกนาม คำนี้หมายความว่าเอกนามทุกตัวเป็นพหุนามนะครับหรือสามารถเขียนในรูปการบวก ของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป นะครับแสดงว่าสิ่งแรกที่เรามองคือตัวนั้นต้องทำไมก่อนครับต้องเป็นเอกนามก่อน นะครับแล้วก็ ถ้ามาเขียนรวมกันนะครับ ของเอกนามอย่างเช่นกรณีนี้นะครับค่าคงที่เป็นเอกนาม นะครับ0เป็นเอกนาม เพราะเป็นค่าคงที่พายประมาณ22ส่วน7ลบ3ส่วน7เป็นเศษส่วนรูท5เป็นค่าคงที่ นะครับเป็นเอกนามก็ต้องเป็นพหุนามแสดงว่าค่าคงที่เป็นอะไรด้วยครับค่าคงที่ทุกตัวเป็นพหุนามด้วยนะครับ อันนี้เอกนามเอกนามเอกนามเห็นไหมครับซึ่งเอกนามเอกนามเอกนามเอามาบวกหรือลบกันตั้งแต่2ตัวขึ้นไปถือว่าเป็นพหุนาม นะครับอันนี้แอบสอนนิดนึงว่าครั้งที่แล้วเราเรียนนะครับอันนี้ทำไมกันครับคล้ายกันก็เลยได้เป็นอะไร 5x ลบ 4y นะครับอันที่3เป็นเอกนามเห็นไหมครับ x เป็นตัวแปรเลขยกกำลังเป็น1 x เป็นตัวแปรเลขชี้กำลังเป็น2ผลบวกนะครับเป็นพหุนามอันนี้ก็เป็นอะไรครับ พหุนามถูกไหมครับตัวแปรยกกำลัง2ยกกำลัง3ถูกไหมครับนี่ค่าคงที่เป็น ผลบวกของอะไรเอกนามผลบวกของเอกนามแสดงว่าอันนี้เป็นอะไรพหุนามนี่ก็เป็นพหุนามนี่ก็เป็นพหุนามอันนี้ก็เป็นพหุนาม นะครับอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสมมุติผู้ปกครองชอบมาถามอย่างเช่นอย่างเงี้ย x บวก root x อย่างเงี้ย ทำไมมันไม่เป็นอะไรครับทำไมมันไม่เป็น พหุนามก็ x ตัวนี้ครับ มันคือ x ยกกำลัง1ส่วน2เห็นไหมครับเพราะ square root ก็เลยไม่เป็นหรืออีกอันหนึ่งที่ผู้ปกครองชอบถาม อันนี้ได้ x บวก x กำลังลบ1เห็นไหมครับเลขชี้กำลังเป็นอะไรครับ เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วน อันนี้เลขชี้กำลังเป็นอะไรครับเป็นลบเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่เอกนาม และ พหุนาม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอหน้าตาติดรูทตัวแปรติดรูทนะครับก็จะไม่ใช่นะครับ ทั้งเอกนามและพหุนามกรณีเลขชี้กำลังเป็นลบก็ไม่ใช่ นะครับเพราะว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนิยามแรกที่ตั้งขึ้นมาคือเลขชี้กำลังของตัวแปรต้องเป็นบวกหรือศูนย์เท่านั้นนะครับเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ